ในเรื่องของผู้ป่วยที่ประสบภาวะมะเร็งค่ะเราสามารถที่จะดูแลกันได้นะคะโดยที่เราสามารถใช้นวัตกรรมค่ะนวัตกรรมภูมิคุ้มกันบำบัดหรือสารสกัดจากพืชกินได้ s <S หลักการของเราก็คือใช้สารหรือพืชที่เราใช้ระประทานอยู่แล้วเราใช้สารสกัดจากมะขุดงาดำตัวเหลืองฝรล่งและจากบวบว ในการที่จะทําให้มันไปทําหน้าที่ใดหน้าที่หนึ่งเราต้องหาวิธีการสกัดเอาองค์ประกอบจากพืชเหล่านี้นให้ทําหน้าที่เสริมริ์กันทําไมต้องเสริมริ์กันเสริมริ์ก็เพื่อว่า หนึ่งบวกหนึ่งมาให้เป็นสองให้มันเป็นสี่เป็นแปดนะครับเมื่อมันเพิ่มไปมากๆมีการเสริมบิ๊กหลายหลายครั้งเราก็จะสารเสริมบิ๊กที่มีประสิทธิภาพสูงมากเมื่อเรามีสารผสมฤทธิ์ประสิทธิภาพสูงเราก็สามารถใช้น้อยโอกาสที่จะมีการสะสมสารสกัดแต่ละพืชถึงจุดที่มันมีอันตรายก็ไม่มี นอกจากนี้แล้วเมื่อมันเสริมดิวยกันอย่างมีประสิทธิภาพสูงแล้วหลักการของเราเยังบอกว่าไม่พอเราอยากจะให้เม็ดเลือดขาวในร่างกายกของเราเนี่ยทำงานแทนก็เอาสารสกัดของของเราเนี่ยไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวขานะให้มันทําหน้าที่ตรงนั้นแล้วเราก็รู้ว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันมีหน้าที่ในการหลั่งสารที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับเพราะสารสกัดจากผู้กินแดกที่เราผสมแล้วมีการเสริม,ม,ม<า>วิถกันอย่างมีประสิทธิภาพนั้นะเราก็ให้ไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกัน C D 4นะครับเป็น C D 4เทสต์เม็ดเลือดขาว T เฮ e เปอร์เ l ลไม่เลือดขาว T h e ลเปอร์เซที่เรากระตุ้น2ตัวโดยการใช้สารกัดพื้นคืนได้ก็คือเมดเลือดขาว T h e ลเปอรแลวก็ T h e ลเปอร์นะครับเพราะไมเลือดขาว2เม็ดนี้ก็เป็นที่สร้างกันของนักปูมคุ้มกันวิทยานี่คือเม็ดเลือดขาวที่จะไปทําหน้าที่กระตุ้นระบบปูมคุ้มกันของร่างกายให้จัดการกับสิ่งแปลกปลอมในร่างกายของเรา ทีนี้ม่อดขาว T 1หนึ่ง T s สิบเจ็ดที่ 1, ท 17, ทเรากระตุ้นขึ้น,นมานะครับทำหน้าที่ต่อเพราะถ้ามันเพิ่มขึ้นมาเฉยๆยมันยังไม่ได้ไม่มีประสิทธิภาพในการจัดการิบบ่งแปรปลอมมีแต่ส่งสัญญาณสัญญาณที่ส่งก็คือไปทําให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราในกรณีนี้ก็คือเป็นการกระตุ้น cell, นะคิวรีทีเซลซึ่งมีอยู่ในร่างกายแล้วแต่เรากระตุ้นให้มันมากขึ้นแล้วก็ทําให้คิวรีทีเซลเนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็มีเซลล์มหัศจรรย์ในร่างกายของเราซึ่งคอยวิ่งไล่จับเซลล์มะเร็งโดยมุ่งเป้าไปสู่เซลล์มะเร็งเท่านั้น<ช>เพราะนั t s ่ง t s 1สิบเจ็ดที่เรากระตุ้นขึ้นมาถึงเรียกกันว่าเซลล์ภูมิคุ้มกัน อ,อาเป็นอินมูลเซลล์นะครับเพราะโดยธรรมชาติของมันก็คือไปกระตุ้นร่างกายให้เรามาจัดการกับสิ่งแปลกปลอม,อมครับมันก็จะเป็นทั้งกระบวนการในการป้องกันแล้วก็กําจัดสิ่งแปลกปลอมที่เกิดขึ้นอย่างชัดเจนเมื่อมีสิ่งแปลกปลอมเกิดขึ้นมันก็ไปกระตุ้นคิลเลอร์ซีเซลล์มาจัดการแต่ขณะที่มันไม่มีมันก็เที่ยวกวาดดูถ้ามันมีมีอะไรแปลกปลอมมันก็ส่งสัญญาณให้เรบปุ่มกันให้ทําหน้าที่จัดการเลย นี่คือระบบป้องกันป้องกันนะครับเหมือนกับเป็นทหารที่คอยตรวจตราด้วยแล้วก็ถ้าเจออะไรที่ผิดปกติก็จะส่งสัญญาณไปทหาร,รที่ทําหน้าที่ในการกําจัดโดยตรงใรแล้วสิ่งหนึ่งที่มาสจั่นซึ่งเราเคยพูดไปแล้วเมื่อเทปที่แล้วนะคะว่าคิวอลูซีเซเมื่อจัดการกับเซลล์ผิดปกติด้เซลล์ผิดปกติหนึ่งแล้วมันไปสร้างความจําให้เกิดขึ้นคะ ถ้าเซลล์ผิดปกตินั้นถูกทำลายไปแล้วกลับมาอีกทีคอเร์เลติเซออมมาทำงานทันทีเปรียบเสมือนมีวัคซีนอยู่ในร่างกายจัดการกับเซลผิดปกตินั้นเซลล์มะเร็งกลับมาใหม่ก็จะถูกจัดการทันทีนะครับนี่คือมหัศจรรย์ของคิวร์